สวัสดีจ้า ตื่นเช้าขึ้นมาก็พาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่าแหละจ้า มื้อนี้ก็สิมาอุ่นข้าวนะคะ ข้าวเย็นที่เหลือไว้ก็มาอุ่นให้ข้าวมันขึ้นหม้อเนาะจ้าเนาะ ให้ข้าวมันอ่อน จากนั้นก็เอาข้าวใส่กระติกข้าวจ้านะคะ หรือใส่กระติบข้าวของเฮานั่นเองนะจ๊ะ จากนั้นก็สิมาทอดลูกชิ้นจ้า ลูกชิ้นที่เหลือนะคะ แบ่งทอดสองเทื่อแล้วจ้านะคะ มื้อนี้ก็เมนูง่ายๆนะคะ ทอดลูกชิ้นกับทอดปลาจ้า ปลาก็จะเป็นปลาแห้งของเฮานะคะ นี่จ้า หน้าตาของลูกชิ้นที่เฮาทอด ถอยกระทะมาใหม่เลยจ้า กระทะใบเก่าไหม้จ้า เสร็จแล้วเมนูแรกทอดลูกชิ้น ต่อมาเฮาก็จะมาทอดปลาจ้า อันนี้เป็นปลาแห้งนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยของเฮานะคะ ก็มาอาบเกลือตากไว้นะจ้า ได้แล้วเรียบร้อย ทอดเสร็จแล้วจ้า ข้าวเหนียวกับปลาทอดนะคะ จากนั้นก็จะพาพ่อไปหาหมอจ้ะ เป็นโรคความดันเนาะ หมอเพิ่นนัดนะคะ พาพ่อไปหาหมอวัดความดันแล้วเรียบร้อย ก็ให้น้องสาวมาเปลี่ยนจ้านะคะ เจ้าของก็สิไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ตกพาแลงมาฮอดบ้านแล้วนี่จ้ะ คนที่รอรับประจำนะคะ น้องหนูดีเอง หลานสาวนะคะ เพิ่นก็อยากกิน ก็เลยซื้อมาฝากเพิ่นนะคะ ยิ้มแป้นเลยนะคะ บ่อ้วนจั่งใด กินแต่ของหวานเนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้ก็มาเบิ่งแม่จ้า พอยามแลงก็สิออกไปสวนกับแม่นะจ้ะเนาะ ก็สิมีทีมงานปุ๊กลุกคุกกี้นะคะ ออกมาฮอดสวนก็เป็นเวลา 5 โมงครึ่งจ้ะ 5 โมงกว่าแล้วนะคะ ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่สวนนะคะ ส่วนมากจะเป็นกล้วยตานีอ่องจ้ะนะคะ ปลูกกล้วยตานีอ่องทิ้งไว้ อันนี้ก็ปลูกได้ 5 ปีแล้วจ้ะนะคะ ก็เริ่มตายพายแน่แล้ว ก็บ่ทันได้ปลูกใหม่ปานใดนะจ๊ะ เข้ามาสวนก็สดชื่นค่ะ เพราะมันมีสีเขียวรอบๆนะคะเนาะ บัดทีนี้ก็เป็นนี่ อันนี้เป็นกล้วยหอมจ้านะคะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็เป็นต้นยางนานะคะ ความสุขของคนปลูกคือได้กินผลผลิตของตัวเองจ้านะคะ จากนั้นก็มาดูจ้ะ อันนี้เผือกของเรา มื้อนี้ก็จะมาขุดเผือกจ้านะคะ ตามออเดอร์ 5 กิโลนะคะ จักสะฮอดบ่นะคะ นี่ก็มาขุดถ่าก่อนนะคะ เผือกนี่เป็นเผือกหอมเนาะจ้าเนาะ เนื้อก็ผุๆ หอมดีนะคะ เฮ็ดหวานก็แซ่บ แกงก็แซ่บนะจ๊ะ ลูกค้าก็เป็นลูกค้าเก่าเนี่ยค่ะ ที่มาสั่งนะคะ สวัสดีค่ะ